ครับผมลุงทิศแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ได้ พา แม่ครัวเข้ามาตลาดอีกแล้วครับพาแม่ครัวเข้ามาตลาดเนาะครับเนาะเพราะว่าเป็นมื้อสำคัญเนาะครับมื้อไลฟ์สดก็ต้องพลาดบ่ได้ก็คือว่าต้องเข้ามาตลาดนะครับ เพราะว่าจะซื้ออาหาร จัดเต็มนะครับมื้อนี้เป็นมื้อจัดเต็มประไปประเภทอาหารนะครับ บ่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม เบิดคุแนวเลยครับเบิดคุแนว ประเภทเครื่องดื่มเครื่องหยังหวยว่าแม่น เอามา <laughs> ว่าแม่นรถสิเต็มแล้วครับเครื่องดื่มเนาะครับเนาะ เบิดโดนเข้าไปห่วยหมื่นหมื่นกว่าแล้วครับหมื่นกว่าแล้วเครื่องดื่มเนาะเอาขึ้นรถมานี่เนาะครับเนาะบางก็เขามามาซื้อเป็นไฟ อาหารสดเป็นเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่แน่เนื้อหมูแน่ สารพัดเนาะครับเนาะสารพัดเนาะครับเนาะแต่ละเขามาโลตัสมันต่อ เขามาโลตัสแล้วก็ออกจากโลตัส ก็ เปลวผักนะครับเปลวผักอยู่ตลาดสดคือเก่าล่ะครับหมุนเวียนออกไปตลาดสด แล้วก็ จังได้ออกเมื่อเลยวันต่อเพราะว่า อยู่ตลาด ตลาดอัน ตตลาดก็เอิ้นตลาดยังตลาดลำไยบ่ ก็ <laughs> ผมก็บ่ฮู้ชื่อมันเนาะชื่อตลาดเนาะครับเนาะ <laughs> ตลาดแม่ลำไยจังว่าแนวเนี่ย แล้วก็ไปซื้อพวกเครื่องดื่มมาแล้วเนาะครับเนาะ ซื้อมาแล้ว บัดนี้ก็ยังเข้ามาโลตัสนะครับเข้ามาโลตัสแล้วก็ สิไปตลาดสดซื้อพวกเป็นผักเป็นหญ้านะครับ เป็นผักเป็นหยังมันดอกเข้าไป จัดเต็มครับรอบนี้ก็จัดเต็มคือเก่าฝ่ายอาหารเนาะครับเนาะ ผ่านก็ตอนเลิกก็ยังบ่ทันฮู้อยู่ ว่าสิเป็นมีแนวใดเมนูแนวใดนะครับ เพราะว่ารอบก่อน รอบก่อนได้ก็ได้จัด เนื้อย่างนะครับ เนื้อย่างเนาะ หกสิบสุดเนี่ยว่า หกสิบสุด ที่แรกสั่ง สั่งไปร้อยสุด โอ้ยมัน กินจังได้สิกินเบิดกินเบิดบานมันเนาะวะ ก็จนได้ไปคืนเขาเนาะ ไปอันคืนเขาส่งอันนี้บินเขา ว่า ขอลดเอาหกหกสิบสุดก็พอวะ ร้อยสุดจานมันกินบ่เบิดมันเนาะมันหลายโผดเนาะครับเนาะ มันหลายโผดหกสิบสุดก็ยังกินบ่เบิดเนาะครับเนาะเพราะว่า พนักงานเฮาก็อยู่ประมาณจักสี่สิบห้าสิบนี่ล่ะบ่เกินนี่เนาะครับเนาะ ประมาณนี้ล่ะเบิดทุกคนล่ะอยู่อยู่ใน อันนั้น นะครับก็ซื้อได้ออกจากโลตัสก็ซื้อเรียบร้อยแล้วครับเนาะ นะครับ ออกจากโลตัสเนาะครับเนาะ โอ้หลายครับหลาย เต็มเลย แล้วก็ยังม้วนผักนะครับยังม้วนผักวันหนอ เนี่ยครับ อ่า
รถเฮ็ดบกคลิปบนา
ท้ายแล้ว
ขนของขึ้นรถ
เออ
อ่ะแม่เตี้ยบอกจะมาให้พ่อลุงอ่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เมเตียครับ
มื้อนี้กลับมาอีกแล้วจ้ารอบหนึ่งลุยรถตัดเด้บาดนี้
เต็มเต็มหมดแล้วค่ะข้างใน
พูดน่ะ จ้าเป็นอีหยังเนี่ย
เต็ม เต็มเลยยัง
จักสิไปนั่งใส่เด้บาดนี่เป็นวินเป็น
ยัง ยังอีกตลาดหนึ่งเนาะมันเนาะ
แมนค่ะ
แม่นยังผักอีกเด้บาด
อ่า
ย่างอีกตลาดหนึ่ง
ไป
โอ้เป็นวินเป็นไห้คัก
เบิ่งกันอีกตลาดหนึ่งเนาะมันเนาะ
ค่ะ
จ้า
นี่ครับ
มาเนี่ยพ่ออยู่ เดี๋ยวเราไปพอกันอีกฉากหนึ่ง
<laughs> ครับ นี่ครับอีหล่าบ้านนาครับ
ผักยกค่ะสวัสดีค่
ค่ะ รอสักครู่เดี๋ย
คร
ะ
วไปพบักัน
บ
เดี๋ยวไปลุยอีกตลาดหนึ่งค่ะ
อีก
ครับ <laughs> โอ้ยซื้อหลายอีหลีรอบนี้ก็ดีเนาะ <laughs> ครับเดี๋ยวนี้ก็ให้มาฮอดตลาดสดแล้วเนาะครับเนาะฮอดตลาดสดแล้วครับ นะครับตลาดสดเนาะนะครับเนาะ ตัวนี้ตลาดนี่ถือว่า ซื้อผักนะครับ ถือเป็นพวกผักพวกนี้ครับ นี่ครับ
มัดหน่อยสิบบาท
นี่ครับกำลังเลือกเอาผักเนาะครับเนาะ กำลังเลือกเอาผักกันเนาะครับ ไม่ว่าจะเป็นบักแตง บักถั่วนะครับมาเบิดผัก ครับเนาะผักหลาย
ยัง
นี่หัวมากค่ะ กินหยังค่ะ
อืม
มื้อนี้บ่มีแนวกินเลย
สิบบาทจ้าสามกรัมยี่สิบบาท
ครับ
อะไรก็สวยก็คนมันสวย
ตัวนี้ครับ
กำละสิบบาทจ้ะ
กำละสิบ
พ่อบอกจ้ะ
ครับพอ
ไปอ่อมเฮ็ดปวกบ่นี่แกงเฮ็ดปวกหรืออ่อมปลาไหลเนาะ
<laughs>
จ้า
ลิ้นไหม้บ่มีเนาะ
อันนี้ปลาไหลไหม
ไปโอ้ยแนมหาอยู่
นี่เด็กค่ะ แน่มาอยู่ที่
<laughs>
มันบ่มีหมองว่างค่ะเพิ่น
โอ้มันอยู่ใต้พุ่นเนาะเพิ่นเอาไว้ใต้หน่วยจักบาทครับนี่
ไปจ้ะ
ลิ้นไหม้นี่ละมึงผมหาหน่วยอ่อนๆ
อืม เอานี่เก้าบาทจ้ะ
โอ้นี่ละเอาตัวนี้ละ
เห็นหงเออก็หิวนอนนะ
<laughs> เออ ลิ้นไหม้เพิ่นก็ทับไว้เนาะครับแนมเพิ่นบ่เห็น
โอ้ย เอา พี่พี่จ้ามาพี่ทั้งพี่เลยเด้อพี่
โอ
ต่อแต่มีเบิดอันเดียวไม่ขาด
้ เห็ดครับ เห็ดหลายครับ
จ้า อุ้ยทุกอย่างเลยของไม่ขาด มีทุกอย่างเลยค่ะ
นี่ครับ
เลย
โอ้ยเห็ดเห็ดเห็ด
จ้า ขี่ย่างไม่ถูกขี่งามจ้ะ
อืม <laughs>
ลูกตอลูกแต่
โอ้ หลายยังครับ
พี่เบิดเลยค่ะลงเลย
ตลาด
เห็ดไข่เห็ดไข่
เรื่องนกท่าเด้อครับเด้อตลาดเรื่องนกท่ามีเบิดเห็ดไข่เห็ดอันนี้
เห็ดไข่เห็ดอะไร
โอ้ตัวนี้เห็ดเห็ดหำพานบ่เห็ดหำพานคือกันเนาะคือกันกับบ้านเพิ่นเอิ้นกันอยู่บ้านก็เอิ้นเห็ดหำพาน
เห็ดหลำฟาน จ้า แม่นอยู่นี่ก็เอิ้นคือกันล่ะจ้ะ
มีแต่สมัยแต่กี้เนาะครับเนาะ <laughs> เออคิดว่ามันมันสูญพันธุ์ไปแล้วเนาะเห็ดแนวนี้ยังยังอยู่เนาะครับเนาะ
บ่จ้าบ่ทันได้ศูนย์เด้
นี่ครับ
คุณครูนี่บ่มีศูนย์
เอ่อ ตัวนี้คือตอเนาะครับเนาะตอ
ค่ะลูกต่อ
ตัวนี้เป็นเป็นอันอันเท่าใดเนาะนี่เนาะ
นางต่อ อันละร้อยค่ะ
อันละร้อยครับอยู่ตลาดเรื่องนกท่าเด้อครับเด้อหลายครับ หลายเป็นลูกตอเนาะครับเนาะ
มีปลามี
โอ
โอ้ยแล้วมายามใดอันนี้แล้วกินประจำ
้เป็นปลาเป็นนี่เนาะ
มีปลา มีหนัง มีปลาสมครับ
ปลาปลาสมปลายังมีบัดกระปุ่น นี่ครับตะตลาดเรื่องนกท่าเฮามีโอ้อาหารสดเนาะครับเนาะ เป็นกล้วยผักหญ้ายังมีหมดนะครับนี่
เจ้าอยู่อำเภอเลิงเฮานี่บ่ค่ะ
ผมอยู่บนครับ
เอาคือได้มาอันนี้จังซี่คือดี
ผมอยู่ในทีมงานของ แพรวพราวครับ
โอ้
มาเฮ็ด
แพ้วพราว
เออมาอยู่นำเพิ่นใกล้สิพอสิบปีแล้ว
ดี
ครับ
เอา
นี่ครับโอ้ยปลา
คือว่าทีมงานแพรวพราวติ
นี่ครับ เห็ดเห็ดน้ำผ่านโอ้เป็นเหลืองๆผมเห็นหยิบเห็นแต่สมัยผมหน่อยๆครับเห็ดแนวนี้
เออค่ะ
นี่ครับ
อันหลาน
เห็ดแนวนี้เขาสิปิ้งเอานะครับ
ใหญ่เพิ่นเป็นหลานไผอันของพวกข่อยตัว
บ่
แม่นไอ้เจ๋วนั่น
โอ
เมีย้อันนายเคน
เออ
อันเคนนั่นแม่พ่อเพิ่นน่ะเป็นอ้ายอ้ายข่อย
บ่
แม่น
โอ้ เพิ่นสิขึ้นร้องอยู่ตัวมื้อแลงไอ้เคน
ไอ้หลานเคนนั่นเป็นหลานชาย
เออ หลานชายบ่
จ้าหลานชาย
อ๋อ น่าเพิ่นสิขึ้นร้องเพลงอยู่มื้อแลงขึ้นร้องอยู่
เอ้ามันร้องเป็นบ่
มัน บ่เป็นก็จำเป็นก็ต้องขึ้นแล้วเอา อันแฟนนี่ลาบ้านหน้า <laughs> ขึ้นคู่กันนะ
โอ้แฟนเพิ่นเพิ่นเมียเพิ่นก็ร้องคือกันบ่
มื้อแลง บ่แฟนอีหลาบ้านหน้านะครับสิขึ้น
โอ
กับไอ้เคนล่ะนี่ครับ
้ ตะกี้เพิ่นซื้อ
นี่เนาะครับเนาะโอ้ยนี่ครับผักนี่เพิ่นเรียกอยู่นี่แม่นเบิดเลยครับนี่ เป็นผักนี่ แม่นเบิดเลย นี่ครับ
ผักบุ้งร้อยหนึ่ง กระชาย คะน้าแปดสิบ อันนี้ก็โลละแปดสิบอันนี้คือราคาเอาแบบงาม
นี่เนาะครับเนาะครับ กำลังเช็คเงินเช็คอันนี้นะครับเนาะนี่นะครับ
โหระพาบวกอีตูแปดสิบบาทล่ะ
ที่บ้านที่ ที่บ้านสี่สิบ อันนี้ อันนี้ก็โลละสี่สิบ เกลือทอดเป็นเกลือทอด
นี่ครับแม่นเบิดครับ
อันนี้ยังเท่าไหร่ อันนี้ อันนี้สองโล ร้อยแปดสิบ
อืม
พริกสด ร้อยแปดสิบจ้ะ อืมเป็นกิโล อันนี้คนไหน อันนี้ถั่วงอกนวดถั่วงอกจ้ะ ถั่วงอกแปดสิบบาทอ่ะ ฮะ อันนี้ จ่ายเงินแล้วเขียนลงให้เราเลย หมดแล้วบวกเลยรวมได้หลังเลย
นี่
พริกแกงเลยเจ้านั่นได้ไป
นี่ นี่ต้นนี้สี่สิบ ผักตัวนี้สี่สิบบาท
สี่สิบก็ก็ยังเนี่ย สี่สิบก็ยังบอกก็จะบาท เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบกับสี่สิบเนาะ อันนั้นไงสลัด โอ้เรื่อง
ครับครับ เป็นมะคุ้งเนี่ย
บักฮุ้งบักฮุ้ง
เมเตี้ยมะคุ้งเนี่ย
บักฮุ้งมันเอา
ใช้หลักห้อง
นี่บักฮุ้งที่บอก นี่เป็นถุงกับนี่เลย จะเอาเป็นหน่วย
ว่าจักที่หาหน่วย
สลัดหกสิบบาทอ่ะ จะบาท หกสิบ จะคุยกันที่ไหนก็ไม่ของ บานห้าสิเขียนผักอะ ผักร่วมบอกห้าช่วยอย่างแห้ง ผักร่วมอันนี้บวกเลยยาสิบช่วงนี้ผักแพง ผักขึ้นราคา
ครับเนาะโอ้ยผักแต่ผักก็
มันนี่ลงของใหม่พร้อมด้วย
หมดไปเป็นพันสองพันแล้วครับผักก็ดี หลายครับ
ผักแพงได้งวดนี้นะ
อืมผักแพงแม่นบ่
จ้าแม่น
ผักก็ราคาขึ้นมันอยู่ในสวนคือถูกแต่ว่า
อัน ขึ้นฉายโลละร้อยขึ้นร้อยห้าสิบมื้อนี้
อืม
ขึ้นได้ลูก เป็นร้อยเก้าสิบ
มันอยู่ในสวนบ่ค่อยขึ้นจักเที่ย
ทั้งหมดนะ แม่นแต่หนูบ่เกี่ยว อันนี้บ่เกี่ยวเนาะ
เนี่ยครับผัก ประเภทผักเนาะครับเนาะ
รวมเบิดบ่โอเคจ้ะ
บ่ว่าเป็นบักพริก แม่นเบิดล่ะครับ ว่าตลาดสดนี่สิเอาเป็นผักคันเป็นมื้อ เป็นอาหารทะเลก็จั่ง ได้เอาไปเอากุ้งเอาอันนี้เนาะครับเนาะปลาหมึกทางพู้นเนาะครับเนาะ คันมื้อใดเพิ่นเอาอาหารทะเลว่าซั่นเถาะนะครับ
สุกแค่
นี่ครับของเอาออกมาจากตลาดสดก็ออกมาพอแล้วเนาะครับเนาะเต็มรถเลยครับ เต็มรถบ่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือหยังก็เต็มจนบ่ มีหม่องว่างมันหรอกครับเป็นผักเป็นหญ้าเป็นเนื้อเป็นหยังล่ะครับ ครับ เต็มเลยครับรถตู้เนาะครับเนาะ เพราะว่ามื้อนี้จัดหนักเนาะครับเนาะรอบ ไล่รอบ นาริตะไลรอบยี่สิบเอ็ดนะครับ จัดหนักเลยครับจัดหนักเลยวันต่อรอบนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ อู้จัดหนักมื้อนี้ครับเพราะว่าอาหารนะครับประเภทอาหารนี่ ครับ นี่ครับมาซื้อของก็ พอเบิดแล้วครับยังแต่สิออกกลับออกเมื่อวันเนาะครับมื้อนี้มาแต่เว้นแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ มาแต่เว้นแหน่จักหน่อยเพราะว่าคำมาญาติมันยากวันดอกก็เลยต้องได้มาแต่เว้นนะครับมื้อนี้ต้องได้มาแต่เว้นวันต่อ นะครับ ก็ได้ซื้อแล้วประมาณ นี่ครับก่อนโอ้ผมซื้อประมาณเที่ยงนะครับแล้วเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะประมาณเที่ยงนี่ซื้อของครบเบิดแล้วครับ ก็สิได้กลับออกเมื่อวันเนาะ ผม ลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะก็สิได้ขอ ปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าก็จังพ้อกับลุงทิดใหม่
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
นะครับ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิดมันเนาะ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ